อืม
<laughs> ป่ามันหกได้บ่มันบ่แม่นว่ามันเปลี่ยนได้หาเห็ด
มันก็ไปทั่วที่แบบนั้นมันบ่เห็นเห็ดเนาะ
เออ
อันนี้บัดขึ้นไปพูดแล้วก็เอิ้นหาแต่ข่อยเอาข่อยว่าข่อยอยู่หม่องนี้ข่อยบ่ไปไกล เห็ดน่ะมันหาช้าๆมันเห็นได้ล่ะ
เพิ่นดักเอาเห็ดเห็นไหม
<laughs>
บ่ปากบ่ติงได้เอาเอิ้นก็ได้
ฮะ
เอาเอิ้นก็บ่ปากบ่ติงเด้
เดี๋ยวสิ ไปบอกได้จะกึมว่าบ่ได้
มันบ่ได้มันบ่ทันออก
มันอยู่บ่ได้แล้วมันก็มารับด้วย
เอาหลักฐานมา เอาให้หลักฐานมาให้เราเบิ่งแน่
ถ้าว่ามันออกข่อยก็เว้าซื่อๆนั่นล่ะถ้าอยากไปนำข่อยไปนำ
เออจะถ่ายไว้ในคลิปนี่แหละ
อันนี้ก็เป็นการ
อยู่
โอเคเดี๋ยวสิไปบอกเพื่อน
ที่แบบว่า
เดี๋ยวมันออกสิเอิ้นเด้อ
อันนี้ก็
เอ
ไปนำกัน
อแม่
มันยังม่วน
อันนี้ก็ได้เมียขยันหาเห็ดนะ
คันบ่อยากเอิ้น ง่ายๆไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องทำคลิป
เออ
แค่เจอเห็ดลงไลฟ์เลยถ้าไม่เจอได้อยู่
เอิ้นเอิ้นเอิ้น
ค่อยนะไม่ไลฟ์แล้วก็ไม่ทำคลิปด้วย
โอ้แจ๋ว
เพราะว่าจะได้พากลับบ้านบอก
ค่อยกลัวไม่ทัน
ต้องคอยมันยากคอย
<laughs> เออแมนแมนแมน
นี่
ฮะ
อยู่แถวบ้านเฮาสิมีหลายอยู่เด้
เออบ้านเฮามันมีหลายแต่มันไกลโพดมันขี่รถไปไกล
ขอบคุณนะคะ คุยกันนะคะนายโพธิก็มาหาเห็ดนะ
แน่ เดี๋ยวทาห้ามมองใกล้ๆละ
อยู่คนในแก้วเลยว่ายาย
ฮะ
คนในแก้วเลยบ่
เออไปหาผู้แหลมจังหลาย
เราก็คุยกันสนุกสนุกเนาะ
โคกหลายเด้
โขกมันหลายบ่ได้ขึ้นเขาอยู่
บ่ได้ขึ้นเขามันจะบ่หลง
นี่เตาง้อยนี่ก็ได้มันบ่ได้ขึ้นเขาน่ะ
คอยกะบ่ว่าอันขี้ไล่ปานนั่นดอกแต่ว่า
นั่นแล้ว
ขับรถไปจอดเลยไปหารถเตาง้อยนี่น่ะ
ถ้าหาขายเนาะ มันต้องไปผู้เดียวมันจังสิได้หลายเนาะขอบคุณค่ะคุณหวานหวานนะคะ
นั่นแล้ว เพราะว่าอยู่แถวนั้นมันเป็น อันนี้ธรรมดา
คุณปรานินนะคะ
เออมันบ่ได้เมื่อย
มันเป็นพื้นราบนะ
มันจัง
<laughs> วัน
อันนี้
บ่เมื่อย
เปิด
มันปีนเขาปีนขึ้นไปไปปีนจักไปหอดไสแล้วบัดนี้
ดู ไปด้วยค่ะแม่
ได้ปีนี้เนาะ
จักขึ้นเขาใดจักลงเขาใดบัดนี้
บ่
<laughs> วิน
เอา
แม่นแต่
เปิดดูนะคะไปด้วยค่ะแม่จ้า
บ่มันขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้นไปแล้วเฮาก็หาไปเรื่อยนะ
ถ้าอยากไปกับแม่จริงๆแม่ก็ให้
ย่างลำบากเนาะ
บัดนี้บัดเฮาเงยขึ้นนะนี่จักหอดไสบัดนี้นะ
ไปเนาะไปเที่ยวเล่นไปหรือว่าจะเอาหม้อไปแกงกิน
แม่นหลง
เอาหลง
ในป่าก็ได้นะคะแม่ถิน
บ่พื้นราบได้พื้นราบเฮาจำต้นไม้ได้
ถ้าแม่ถินถ้าเห็ดออกนะคะ ไม่หลุบนะคะไปเจอเห็ดทุกที
ยังจำต้นไม้เฮายังหักต้นไม้เฮายังจำ
บ่
ถ้าบางคนนะคะ
อันนี้มันหักไม้มันก็บ่จือเพราะว่าเฮาขึ้นต้น
ไม่ได้นะเขาไม่จำเนาะ ที่มันเคยออกมาก็ออกนะคะ
โขดหินเตาง้อยนั่นมันอันนั้นแล้วมันเฮาขับรถขึ้นหลังเขาแล้วนะมันก็เลยฮอดที่ลาบแล้วนะมันก็เลยบ่ได้เมื่อย
คุณรัตนาการจนาสมวงนะคะคุณหน่อยวิภาวีนะคะ แม่ถินก็คุยสนุกสนุกไปอย่างนั้นแหละเนาะใจจริงๆแล้วนะคะก็ให้ไปด้วยทุกคนนั่นแหละ
มันหาของพื้นราบก็หาของภูเขานั่นมันอันตราย
หายากขนาดว่าเซียนก็ยังหลงเด้อเพียงนี้
ค่ะ เพราะว่าแม่ถิน
ลงแล้วอันสมมติว่าขึ้นหินโขดนี่กระโดดไปหินโขดนั่นกระโดดไปหันหน่อยไปลงค่อยเขาว่า
เคยไปประจำไม่มีหลงนะคะ
น่ะไปขึ้นผู้คือก็ไปหาอันผู้พ่านนะไปหาหน่อไม้อยู่ผู้พ่าน
ถ้าไปนำข่อยบ่มีหลง
มันอันขึ้นผู้
ผู้เหล็กไฟข่อยหูจักเบิ
ขนาดเซียนแท้ๆยังหลง
ดทั่วทีบทั่วแดนหูจักเบิดเลยข่อยบ่หลงไปไส
โอ้ยบ่หลงแล้วเจ้าผัด
โอ้ย
ข่อยไปตั้งแต่น้อยๆพุ่นข่อยหูจักเบิด
ลอยไปแต่ผู้เดียว
โอ้ยแม่ถินลอยไปตั้งแต่น้อยๆว่าซั่น
ข่อยไปเบิดข่อยหูจักปลาเห็ดแดงเห็ดกอเห็ดหยังข่อยหูจักเบิดออกหมองนี้ข่อยก็หูจักออกหมองหันข่อยก็หูจักข่อยหู
โอ้ยนะคะ
มาปอกมะพร้าวต่อนะคะ
จักเบิด
FC เนาะ
<laughs>
กระดาษไปยามใดลงยามนั้นบ่
โอ้ย
ไปและลงบ่จำ
โอ้ยก็จำแล้วมัน
ความจำไม่มี ความจำมันเหลือน้อยนะคะ
ข่อยนะคันว่ามันออกต้นไม้นี่ข่อยก็จำไว้นั่นมันก็อยู่แถวๆนั่นล่ะมันสิ
ไปหาแล้วมันบ่เห็นเนาะ
เอ้าบ่เห็นมันก็บ่ออกตอนนั้นมันยังบ่ออกแล้วก็ต้องเทื่อหนา
ฟังเด้อนี่
เนาะมันบ่แม่นว่ามันสิออกอัน
ไอ้
มันมีเชื้ออยู่
คนเก็บเห็ดนะคะคนเก็บเห็ดโสกันนะคะ
<laughs>
แต่ฮันนี่น่ะบ่ฮู้จักป่าเลยเด้อ
ให้หัวใจพลังบวกมานะคะนี่ก็สวัสดีค่ะคุณ
บ่ เคยไปหาเก็บเด้อ
สุ
เอ้า
บ่เคยไปหาเก็บเห็ด
นี คุณสายยาจันทาสวัสดีนะคะคุณสายยาจันทาให้หัวใจพลังบวก
ก็คือเฮาไปสอนปลานี่แหล้วหนองใดมันมีมันก็มีอยู่หั่นแหล้ว
บ่
มานะคะขอบคุณนะคะ
หนองไหนมันบ่มีมันบ่อยู่ได้ล่ะ
นี่จากคุณสนใจ
มันก็บ่ได้ ก็ต้องค่อยเคย
อันนี้
หวานกับ
ตั้งแต่เล็กจนโต
กล้วยผักหวาน
เขาบอกว่าเก็บเห็ดโน่นเห็ดนี่ไม่เคยไป
ตามนี้เลยนะคะ FC นะคะนี่สวัสดีค่ะคุณใส่ใจ
หน่อไม้ก็คือกัน อันเขาขุดบ่เป็นน่ะ แม่เก่ามันก็ขุด มันบ่ออก
สวัสดีค่ะ
มันออกแต่แม่ใหม่
อืม
แล้วก็มันก็เซิงตามันออกมันก็สิออกเขาน่ะไปขุดจนทั่วทีบมันก็บ่ได้แล้วมันก็
พรศึกษาเหรอคะ คุณพรศึกษา
อืม
ต้องเซิงตามันมันค่อยออก
นะคะวันนี้ก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะ
อืม
กอที่มันเคยออก
คุณศรีทองบุตรให้หัวใจพลังบวก
ถ้ากอมันเคยออกมันก็สิออกอยู่หันเฮาไป
ออกอยู่หั่น
คุณอะไรเนาะ
หาดูอะไรมันแห้งออก
แต่ว่าอันแม่เก่าๆที่มันแก่แล้วมันก็บ่ออก
แม่หมอ ปีโป้นะคะขอบคุณนะคะแม่หมอปีโป้
มันก็ออกแม่ใหม่
บุตรดีซับโปโล
อืมนั่นแหละ
แต่บางคนน่ะขุดไปทั่วน่ะบ่ฮู้จักฮอดหม้องมันสิออก
สวัสดีค่ะเพื่อนนี้ไป
อันคนที่กลอัน กอไผ่นะ
อืม
แป๊บนะคะ
กอไผ่จนที่กลมันก็บ่เห็น
ดีซับโปโลสวัสดีค่ะ
บ่เห็น
เพราะว่ามันบ่ได้มันบ่ออก
อาจารย์
มันก็มีตามันอยู่นี่มันสิออกน่ะมันก็สิซ้อนกันลงแหละก็ข้างนั่นข้างนี้นี่ มันก็ต้องมี อันนี้ก็มีน้อง อันนี้ก็มีน้อง มันก็แม่นึงก็สี่หน่อพุ่น
โปโลสวัสดีค่ะ
อืม
ข้อยเคยขุด
เก้าห้อง
เอา
<laughs> บางคนมันก็บ่
กดไลค์กดแชร์
ให้หัวใจมานะ
เป็นบ่ฮู้จัก
กด
คะสวัสดีจ้าเพื่อนบุตร
เช่นนะคะ
มันต้องมีนะคะเทคนิคใน
บรรยากาศในการ
เรื่อง
การหาเนาะ
ทำมาหากินนะคะ
นี่จะคุณ
<laughs> ค่ะ
เอาขอบคุณค่ะนี่ก็ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะพูดภาษาไทยภาษาลาวไปเนาะ
ชมแล้วนะคะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ปะปนกันไปนะคะให้ FC นะคะ
สวัสดีค่ะป้าน้อยนะป้าน้อยก็
ไม่ง่วงเนาะ
เอาได้ยังมาเนาะบานนี้มาขายยังนอน
หนังเค็ม
ไอ้หนังเข้มบานนี้เอา
ค่ะ
หนังเค็มหนังเค็มจ้
มาเด้อมาเด้อหนังเข้มมาแล้วจ้า
คุณหญิงเล็กสวัสดี
า
หนังเข้มหนังเข้มมา
สวัสดีค่ะ
เอาไปขายจะขายเนี่ยอยู่เงินพุ่น
ให้หัวใจพลังบวกนะคะ
เจ้านี่อร่อยอร่อยเด้อเจ้านี่นะ
อันเนี้ย โอ้ยเจ้านี่ข่อยเคยเห็นเจ้าขายอยู่แต่ก่อนแม่นบอก
หนัง
แม่นขาย
ตอนลุงเหมากัน
คุณน้อง
เพิ่นขายประจำ
ใช่ โอ้ พุ่นไปเงินข่อยแน่น่ะ
เพิ่นขายประจำ